สุมานะแม่ ผมเป๋นคนขี้อาย ผมจ้างว่าได้อะ
แม่นละ
อ้ายเนี่ยเป๋นคนขี้อาย เวลามาจ๊อยมาซอนะ ในงานบ้านเฮาซ้ำฮ้าย คนแก่คนเฒ่าหลายลำจวน
แม่นละ
อ้ายเนี่ยเป๋นคนขี้อาย
แต่นี่นะ สุวิทย์นะ อี่แม่
ครับผม
มันกล้าหา มากล้าแสดงออกตอนมันเป๋นจ้างจ๊อยจ้างซอนี่บ่ได้
แม่นแล้ว แต่ก่อนนี่นะ มันก็ม่วนนักแก
โอ้ เปิ้นจะหื้อมันฮ้องเพลงเนี่ย มันตึงบ่ใจ้กล้ากับไมค์เนาะ
เออ นั่นๆๆ อ้ายเป๋นคนขี้อายมัน ไอ้หยังอะหม้อ
เฮ้ย ไอ้ห่าเนี่ย
ก็ยิ่งหยัง
แอวมึงอย่ามาหล่อน อย่าคนตานวงไหวอะ ไหนมึงบอกว่ามึงเป๋นคนขี้อาย
คนบ่มีดูก อย่ามึงฮู้กั๋น เตะพ่องลูก
มันมีดูกอีก
เออ ก้าแอวนี่นะแม่ เฮาไปได้ 360 องศาครับ
มันแย่อย่างใดอะ
โอ้ย นี่สะพอ ฮ่อ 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 ล้ำไปไก่จวน ก็เป๋นแม่ญิงจะแต่ก็ย่างมันเปิงแล้วกา
ก็มันบ่ได้อะ โอ้ย
เอามา มึงอีเนอะ ย่างอย่างเก่าเนอะ
เออ
เออ มึงย่างโคตะกี้นะ อีนะ เออ อีนะ อีนะ
เออ เอ๊ะ อย่าพูดอะ
ฮะ เตียวห้าไหมยะ เตียวห้าไหมยะ
เตียวมึงอย่ามาพูดอัน
อ๋อ
ตะท่านอะ
บ่เกี่ยว บ่เกี่ยวกั๋น สุมานะค่ะแม่ ผมจะไปเซาะซื้อเตียว เซาะซื้อเสื้อผ้าเนี่ยนะ มันยาก มันยาก ก้าเตียวผืนนี้นะ ปลายไปไหนไม่จดใส่ฮะ อันนี้กิบมันก็
อ๋อ ไอ้ยังบัก เอาสตางค์ตี้ไปซอน่ะ
ใจ้ ไปซื้อเตียวใหม่ อย่างอี้นะ อันนี้มันบ่ใจ้สูทด้วยนะ มึงค่อยหันสูทๆ ก่อน
สูทๆ เป๋นได
สูทๆ นะ กะเดี๋ยวนะ
เออ โอ้ ไอ้วิทย์ ก้นมึงก็บ่มีจี๊นน่ะ
ว่าอีห่านี่ว่าหาล้ำไปอะ โอ้ เนี่ย สูทๆ แล้วเนี่ย
อันนี้อะหยัง
ฮะ
อันนี้อะหยัง
ก็เตียว โอ้ย สิบเตียวอะ
ก็มันจะมาปูดตะท่าน
ก็มันมีครัวมันลูกมึงมา <laughs> ไปว่าเถอะนะฮะ ฝนตกแดดฮ้อนเนี่ย
ขอส่องให้นะ
มาส่องอย่างนี้
เอ๊ะ
ยัง
มันมีหำแก่นเดียว
โห ฮะ ก็บ่ใจ้คนพิก๋านนะ ล้ำเหลือเลยจวน
โอ้ ไอ้วิทย์
ถูกมานะเฮ้ยแม่
มึงเกิดมาเป๋นป้อจาย มึงมีหำแก่นเดียวเนี่ยนะ เออ
หาว่ามันน้อย มันน้อยนี่นะ
ยัง
มันบ่ใจ้น้อยธรรมดาครับ
น้อยได้
มันน้อยยาว เฮ้ย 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 อย่าเอาใหญ่ยาวก็ว่าเอาน้อยยาว เอา มึงเลือกเอา อ่ะ
ใหญ่ ใหญ่อย่างก็
ใหญ่ยาวก็เอาน้อยยาว
ฮะ ก็เอาใหญ่ยาว ฮะ ไปเอาน้อยยาว
ก็มันบ่มี มันสั้นปุ้งหมดเลย มึงพอนี่ก่อนเนี่ย
เอ้ย เอาเนี่ยหม้อ
เออ มีคนเดียว
คนเดียวตี้ยาว